จี๋สุทธิรักษ์เคลียร์คิวถ่ายแฟชั่นส่งท้ายปี 2023 อวดหลากลุคแบบคุ้มค่า เรียกว่าเป็นพระเอกที่มาแรงแซงทุกโค้งและฮอตสุดณวินาทีนี้สำหรับจี๋สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตร พระเอกโอปป้าเหล่อใจละลายจากค่ายสกายบ็อกซ์ในเครือเวิร์กพอยท์ที่มากความสามารถ และมีผลงานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์มิวสิกวิดีโอละครโทรทัศน์และล่าสุดกับภาพยนตร์ในกระแส อย่างสี่คิงสองที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งผลงานในไตรมาสสุดท้ายของปีที่จี๋สุทธิรักษ์ตัดสินใจเคลียร์คิวทั้งหมด เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ ก็คือการถ่ายแฟชั่นเซ็ตหลากลุคแบบจัดเต็มให้แฟนๆได้ชื่นใจเป็นการส่งท้ายปลายปี 2023 แบบคุ้มค่าสมการรอคอยแบบสุดๆ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวเผยว่า ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายแฟชั่นเซ็ตแนวนี้เท่าไหร่ครับ เรียกว่าไม่ถนัดดีกว่า ส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องของการแสดง เพราะปกติเวลาถ่ายภาพนิ่งผมจะไม่ค่อยมั่นใจ แต่การถ่ายวันนี้สนุกมากครับ รู้สึกตื่นเต้นดีเหมือนกัน ยิ่งช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนัก เพราะมีคิวถ่ายทุกวันเลย ทั้งละครและภาพยนตร์ ได้เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายแฟชั่นบ้างก็ดี คิดว่าน่าจะเป็นผลงานส่งท้ายปลายปีให้ทุกคนได้ชมกันด้วยครับ ถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้ถ่ายแฟชั่นแบบจริงจังขนาดนี้ หวังว่าใครที่ได้ดูน่าจะมีความสุข สบายตาสบายใจแล้วก็ชอบกันนะครับ ส่วนผลงานช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์เรื่องสี่คิงสองครับ กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 30 พฤศจิกายน 66 นี้แล้วผลงานละครกับช่อง Workpoint 23 ก็น่าจะได้ชมกันในช่วงกลางปีหน้า เพราะปิดกล้องไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็กำลังถ่ายทำอยู่ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีอะไรออกมาให้ได้ชมกันอีกบ้าง